สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้เมนูอาหารเหนือนะคะคือขนมจีนน้ำเงี้ยว นะ ก็ไม่ยากคนใต้ก็ทำได้นะ ไม่ยากเท่าที่ควร ศึกษาไปทำไปนะแต่ว่าของเรานี่วันนี้ตีนไก่นะเป็นหลักชอบตีนไก่น้ำซุปมันก็จะเอากระดูกเล้ง
อันนี้อันนี้แยกแยกแยกให้ก่อนนะ
นะ
อันนี้เป็นส่วนของอ่าวัตถุดิบ
วัตถุดิบที่จะใช้นะ
นะที่พี่จะใช้เป็น
ตีนไก่นี่ก็ลวกมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วลูกเล้งนี่ก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะทำให้สะอาดลวกน้ำเลือดน้ำขาวออกทิ้งหมดแล้ว แล้วก็มีนี่ขาดไม่ได้นะคะมีหมูสับหน่อยนึงจะให้น้ำแกงมันข้นนะกินอร่อยแหละ แล้วก็มีเลือดไก่นิดหน่อย เลือดไก่ไม่ได้ไปซื้อแมคโครซื้อตลาดมันไม่สวยนะมันมันยังไงไม่ทราบเป็นของแมคโครมันจะสวย แล้วก็ มีมีมีเครื่อง
อันนี้ในส่วนส่วนของเครื่อง เครื่องเครื่องแกงเนี่ยอ่าจี้เพ็กใช้อะไรบ้างเนี่ย
เครื่องแกงนี่มีพริกพริกเม็ดใหญ่นะคือเม็ดเม็ดใหญ่พริกแห้งเม็ดใหญ่อะ
พริกชี้ฟ้าใหญ่
ชี้ฟ้าใหญ่แล้วก็พริกจินดานิดหน่อยแล้วก็มีหอมแล้วก็กระเทียม
อ่า
นะขมิ้นอย่าไปใส่
อ่าสมมติถ้าถ้าประมาณเนี้ยสักกี่หัวหอมกี่หัวกระเทียมกี่หัว
เอาเอานี่เนี่ยพริกพริกแห้งนี่ประมาณห้า เอาสัก สักสิบสิบเม็ดหนึ่งแล้วก็ผ่าตัดให้หมด
อ่าเอาไส้ออก
ผ่าโอ้ยหมดเลยเหลือแต่เปลือกมันจริงๆนั่นล้างให้สะอาดแล้วก็ปนพริกจินดาสัก ห้าหกเม็ดบอกพริกจินดานี่ต้องการความเผ็ดนิดหน่อยแม่มากแล้วก็หัวหอม หัวหอมประมาณใช้สักห้าหกหัวนึง กระเทียมก็เหมือนกันเท่าๆกัน นะสองอย่าง
อันนี้ไม่ได้ตำให้ดูนะ
แม่ทำให้ดูแต่ว่าเรามาเพิ่มนี่ให้ดูนะ
อ่า
ใส่ถั่วเน่า
ถั่วเน่า
ไอ้เครื่องเครื่องนี้ถ้าเหลือเรามาทำเป็นขนมจีนน้ำพริก ใช้ได้อีกเก็บไว้
อ่า อันนี้ใครสนใจก็สั่งมาได้นะ
แล้วนี่ เออนะใส่สันจะสั่นโกหนุ่มมาได้ถึงเราก็เพิ่ม มาที่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่เรามาเพิ่มใส่ถั่วเน่า รากผักชีลงไป นะมันจะหอมขึ้นมานะ เดี๋ยวเราตักเดี๋ยวแล้วก็เครื่องปรุงมันก็ไม่มีอะไรมากนะดอกงิ้วเนี่ย อย่าให้ขาดแล้วกะปิของคนหนุ่มอร่อย
กะปิก็สั่งมาได้นะครับ
สั่งไม่ได้เลยกะปินี่อร่อยมากแล้วพวกผักพวกอะไรที่จะมากินมาแก้มด้วยก็มี เนี่ยกระหล่ำปีกระหล่ำปีนี่ผ่าสองซีกแช่น้ำเกลือไว้ตั้งนานแล้วแช่สะอาดแล้วเดี๋ยวก็มาหั่นอีกทีก็แช่น้ำอีกที แล้วขาดไม่ได้นี่มะเขือเทศนะมะเขือเทศนี่สำคัญเหมือนกัน มันทำให้มีรสชาติแล้วน้ำแกงก็สวยด้วยใส่เขือเทศแล้วผักที่มาแก้มนี่คือมีเนี่ย เกี๊ยมฉ่ายผักกาดดองพริกทอด ถั่วหอก นะ
ถั่วห่อ
อืม อืมแล้วก็นี่หั่นนี่ไปเลยนะ นะคะถั่วเน่า ไม่ใช่ดินเน่านะนี่ถั่วเน่า เน่ากับรากผักชี เรามาตักใส่เครื่อง ตักใส่เครื่อง หนึ่งช้อน ทั้งหอมทั้งกะปิทั้งถั่วเน่านะกะปิสักหนึ่งช้อนพอ ไปที่ครัวร้อนนะคะ ผลเติมน้ำมันนะคะ นิดๆหน่อยๆ เพื่อเป็นการผัดเครื่อง ผัดเครื่องอีกทีนะคะมันจะได้หอมบางคนก็ไม่ผัดเทลงไปบวกๆเลยก็ได้แต่เราคิดว่าต้องผัดอีกที มันจะได้หอม เครื่องน้ำเงี้ยวของคนหนุ่มนี่ก็ผัดมาแล้วนะ แต่เราอีกมันมาผัดรวมกับถั่วเน่าอีกที หอมจัง
กินกินไม่ใช่เลยนะ
อืม
หอมเลยนะ
ตามตามขั้นตอนของเขาอะ แบบโบราณโบราณเขาทำมายังไงเราก็เอาอย่างนั้นแหละไอ้หมูสับด้วยของเราตั้งหมูสับ ตั้งหมูสับทั้งไอ้ตีนไก่ทั้งกระดูกหมู
เล้ง
จะอร่อยมาก แต่ว่าถ้าคนไม่กินหมูนะเขาใส่ไก่สับไก่ล้วนๆก็ไม่ต้องเอาน้ำซุปไอ้ เล้งก็ได้ถ้าคนก็ทำแบบเขา ไม่กินหมูนะ หม้อน้ำซุปที่เราต้มไก่เจ้าเออนั่นแหละน้ำซุปเนี่ยเอามา
เดี๋ยวเลย
เอามานี่เอามาน้ำซุปที่เราต้มกระดูกหรือต้มตีนไก่เนี่ยเราใส่ไปเลยนะไม่ต้องเดือดแล้วนะใส่ไปเลย นี่ลูกเล้งใส่ลงไปเลย ดอกงิ้วนี่นะอย่างถ้าเราไม่แช่มันจะต้มยากจะไม่อร่อยเลย ล้างสะอาดแล้วแช่ไว้ ประมาณสักสามสิบนาทีได้ต้องแช่แล้วมันจะต้มง่าย เลือดเขาใส่ไปเลย เสียดายน้ำแกงของโกหนุ่มนะพูดไม่ได้พูดน้ำเงี้ยวน้ำแกงสวยมาก
สีสวยนะ
อืมสีสวยมาก ชิมไปเลยมะเขือเทศ ใส่เกลือสักหยิบนึงนะ เพิ่มน้ำอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวก่อน อืมโอ้ลอยพอดีแล้ว ราดกัน ขนมจีน โอ้สุดยอดสุดยอด
เมื่อกี้ปรุงเกลืออย่างเดียวนะ
ปรุงเกลือ
ชูรสใส่ไหม
มาใส่น้ำตาลนิดหนึ่งเมื่อกี้ชูรสยังไม่ได้ใส่เลยนะ
น้ำตาลใส่ด้วยเหรอ
ใส่น้ำตาลนิดหนึ่งไม่ตัดน้ำตาลนิดหนึ่งเมื่อกี้
อ๋อนิดหน่อยนะอย่าให้หวานนะ หวานแล้วเสียทรงเลยนะ
อืมพอไปแล้วไปแล้วตัดในน้ำตาลนิดเดียว ไอ้ยาอร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวตีนไก่ก่อน อืม
ถั่วเน่ามันไม่ทำให้ออกหอมรสชาตินะ
อืม
ไม่ใส่นี่ ไม่ออกไม่ออกกลิ่นเลยนะ
เครื่องแกงนี่พริกมันพริกมันสวย
อืม สีมันแดง
อืมแดง ให้เดือดสักพัก เอาหนึ่งสองสามเชยโย ปิดแล้วนะนะปิดแก๊สแล้วนะคะชิมอะไรได้พอดีแล้วจะตักไปชิม ไปดิ โลละร้อยเหลือเชื่อ
ตีนไก่แพงกว่านั่นหรอ
แป้งวันนอสอ นอ
นอสอโลเก้าสิบอ่ะ
เก้าสิบแปดสิบแปดสิบก็มีบ้างไหม ไป เดี๋ยวไปโรยผักชี ตามมา
กะปิน้ำพริกอย่างดีทำน้ำพริกได้แกงได้ผัดได้หอมอร่อยทุกรูปแบบพริกแกงก็มีเครื่องแกงส้มเครื่องแกงกะทิแกงเขียวหวานแกงผัดเผ็ดแกงคั่วกลิ้งแกงมัสมั่นแกงไตปลาแกงปูเครื่องแกงข้าวหมกไก่ ปลาชิงช้างทอดกรอบกุ้งแห้งเกรดเออย่างดี ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสง ซอสสามรสเต้าซี่เส้นหมี่ฮกเกี้ยนหมี่หุ้นหมี่สัวน้ำชุบคั่วไตปลาแห้ง เคยเจี้ยนอร่อยพร้อมคลุกข้าวกินได้เลย น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ เหยาะขนมจีนหรือเหยาะลงบนข้าวหรือเติมน้ำเติมผัก ใส่ปลาย่างก็พร้อมอร่อยได้เลย
เนี่ยก่อนที่เราจะกินนะคะ เค็มเจียวหน่อยนึงนะคะ อืม แล้วก็ผักชีหน่อยนึง มันจะอร่อย ใส่พริกทอดนิดๆนะคะ มันไม่เผ็ดต้องพริกทอดนิดหน่อย
นี่อย่าทำให้เผ็ดนะ
อืม ลูกหลานมันจะได้กิน
ใครใครอยากจะเผ็ดก็พริกทอดพริกป่นอะไรแต่ส่วนใหญ่เขาจะกินพริกทอดนะ
อันนี้เราต้องแช่นะแช่น้ำเกลือ เราล้างสะอาดแล้วมาหั่นหั่นแล้วแช่น้ำอีกทีเนี่ย ก็บอกว่ายาเยอะอันเนี้ย ถั่วงอกสักนิด อืม อร่อยจริงๆคนใต้คนใต้แหละ คนใต้ทำได้นะเขาเรียกว่า คนใต้ทำอาหารเหนือได้เหมือนกัน สุดยอดเลยหนุ่ม
รสชาติเป็นไงครับ
แล้วจะจะบอกรสชาติมันนะ น้ำแกงมันอะหอม อืม ได้ได้รสกลมกล่อมอ่ะ ก็ไม่ใช่เปรี้ยวนะใส่มะเขือเทศลงไปไม่เปรี้ยวมันมันพอมันจับลิ้นนิดๆเหมือนแตะลิ้นว่าเออออกเปรี้ยวนิดนึงแต่ไม่เปรี้ยวมากแต่มันอร่อย
แต่ถ้านำนี่ต้องเค็มนำนิด
เค็มน้ำนิดมันนิดนึงเพราะว่าต้องราดขนมจีนลงไปอีก
ๆแล้วก็ที่สำคัญต้องมีกลิ่นต้องมีกลิ่นของถั่วเน่านะ
กินถั่วเน่า
อ่ามันจะอร่อยนะ
หอม หอมถั่วเน่าหอมมะเขือเทศหอมไปหมดเนี่ยกลิ่นมันหอมมาก ถ้ามันไม่มีถั่วเน่าเต้าเจี้ยวก็ได้นะ ใส่ไปนิดๆให้มันมีกลิ่นนะ อร่อย ใช้ได้อยู่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เหมือนเหมือนว่าเนี่ยคนคนใต้ทำอาหารเหนือเหมือนคนเหนือแกงมุงปลาบ้านเราเนี่ยนะนะ ไก่อีก ที่ตัวน้ำไก่นี่มันไม่เผ็ด เนี่ยเรามา ขยี้พริก ขยี้พริกไปนิดนึงมันอร่อยมันหอมพริกเลยด้วย ชวนกินอ่ะ วันนี้เราขอติอย่างเดียวอะไรรู้ไหม เลือด ไม่ถูกใจเลย
อืมเลือดไม่สวย
เลือดไปซื้อตลาดไม่สวยมันต้มเป็นฟองอยู่ข้างใน ไม่น่ากินอ่ะ ถ้าเราเสียดายแต่หลักแต่ว่าเราลืมไปซื้อที่แมคโคร ของแมคโครแล้วอร่อยมันจะเนียนชวนกินนี่เห็นไหม
อืมนี่เราใช้น่าจะใช้ไฟแรง
เนื้อมันหยาบหมดเลยเลือดมันต้มมาหยาบเยี่ยมทำตามได้นะสูตรนี้นะคนใต้ก็ทำได้ กินอร่อยเหมือนคนเหนือเลย กล้ากล้าสู้เลย กล้ารับรองกล้าประกัน อร่อย อร่อยจริงๆนะชอบอะไรอย่าลืมคลิปนี้เด็กๆทำตามได้เลยนะคะสั่งเครื่องแกงโกนหนุ่มมาก็ได้ไม่ต้องไปนั่งสมไม่เสียเวลาอยู่เอา เอฟ ซี ทุกคนทำตามได้ชอบอะไรอย่าลืมนะคะ ช่วยกดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ที่ไปด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากสินค้าของโกหนุ่มยังขายอยู่เหมือนเดิม น้ำซุปคั่วไตปลาแห้งอะไรของจี้เพ็กก็ยังทำอยู่หมูห้องหมูเฮืองสั่งมาได้เลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ของจี้เพ็กมากค่ะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าของโกหนุ่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ลอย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 กินลอยจริงๆ